สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลี โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเจนัวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างฟิออเรนติน่าคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามลุยจิเฟราริส ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านดานิเอเล่ชิฟฟี่ และก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอท เอ ไอ วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอทของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆต้องรำคาญไลน์บอทของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ดหนึ่งคู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ แอท สี่สี่ศูนย์ จี เอ็น จี ซี เอ หรือสแกนได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเจนัวความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบเก้า ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ ศูนย์ นัดเสมอ สอง นัดแพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สี่ ประตูเสีย สิบสี่ ประตู วันนี้เจ้าถิ่นเจนัวผลงานของพวกเขาไม่ดีเลย เพราะไม่ชนะมา เจ็ด นัดติดต่อกันเข้าไปแล้ว ส่วนสภาพความพร้อมนั้นลิตโตเจ็บยาวเป็นหางว่างเลยทีเดียว แต่ก็เป็นหน้าเดิมๆทั้งหมดข่าวดีคือมิลานบาเดเลตที่หายเจ็บกลับมาเป็นสำรองได้แล้วในเกมล่าสุดจะพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ด้านการจัดทัพคาดว่ากุนซืออันเบโตจิลาดิโนจะวางแดนกลางอย่างมิลานบาเดเลตกับมอร์เทนเฟรนรุปคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนสองแนวรุกอย่างฟาบิโอมิเรตและอันเดรียปินามอนติลงล่าสกอร์ร่วมกัน มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนฟิออเรนติน่ากันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สี่ ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ ห้า นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบเก้า ประตูเสีย สี่ ประตู วันนี้ฟิออเรนติน่าทีมเยือนทัพ มุ่งมหาการ ฟิออเรนติน่าภายใต้การทำทีมของกุนซือราฟาเอล ปาลาดิโนผลงานกำลังดีไม่แพ้มา ห้า เกมติดต่อกันส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมวันนี้ตัวเจ็บนอกจากหน้าเดิมๆแล้ว ยังเสียปิเอโตรโคมุโซที่เจ็บข้อเท้าเพิ่มเข้ามาอีกรายแมตช์นี้คาดว่าพวกเขาจะมีการ rotation ผู้เล่นอีกครั้งเนื่องจากโปรแกรมการแข่งขันที่มากขึ้น โดยการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะใช้แดนกลางอย่างอันเดรียโคปานีคอยปั้นเกมรวมกับลูคัสเบลทรานและเอโดอาโดโบเวสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างมอยเซสคีนลงล่าตาข่ายในเกมนี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เจโนจะมาในระบบ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง นำทีมโดยนิโคล่าเลอาลี สเตฟานโนซาบลี อเลซานโดรวัคโค โคอันบาสเกส อลันมาตูโร อเลซานโดรซานี มิลานบาเดเล มอร์เทนเฟรนรุป อารอนมาติน ฟาบิโอมิเรต อันเดรียปินามอุนติ ฟิออเรนติน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยดาบิดเดคาโดโด ลูคัส มาติเนสกวา ลูการานิเอรี โรบินโกเซน ยาซินอัตลี ไมเคิลริชาร์ดสัน เอโดอาโดโบเว ลูคัสเบลซาน อันเดรโคปานี มอยเซสคีน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเจนัวชนะ ศูนย์ นัดเสมอ สอง นัดแพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สี่ ประตูเสีย สิบสี่ ประตู เจ้าบ้านเจนัวพวกเขามีผลงานที่ย่ำแย่เพราะลงแข่งไป เจ็ด นัด ยังไม่ชนะใครเลย แถมเกมรับยังละหลวมเสียไปถึง สิบแปด ลูกเลยทีเดียว ขณะที่ทีมเยือนฟิออเรนติน่าพวกเขามีผลงานที่ยอดเยี่ยม ห้า เกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครและคว้าชัยไปได้ถึง สี่ นัดเลยทีเดียว เมื่อฟิออเรนติน่าพวกเขามีผลงานที่ดีกว่าทรงบอลก็แข็งแกร่งมากกว่าเกมรุกก็อันตรายเกมวันนี้ มั่นใจว่าทัพวิโอลาจะบุกมาเชื่อเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอน เปอร์เซ็นต์ที่เจนัวจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่ฟิออเรนติน่าจะชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเจนัวเปิดบ้านแพ้ฟิออเรนติน่าไปด้วยประตู หนึ่ง ประตูต่อ สาม แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ